อัดอั้น ลิเวอร์พูล ถล่มคาราบักไป 6-0 เข้ารอบแบบว่าลอยลำไปเลย ลีกเฟส รอบ 16 ทีมสุดท้าย 8 ทีมแรกนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 3 สบายสบาย แต่อย่างที่บอกนะครับคาราบัก ทีมจาก ประเทศอะไรวะอาเซอร์ไบจาน นะ ก็ นั่นแหละเขาไม่สงสัยโค้ชของคาราบักเนี่ยเขาไม่ได้ดูพรีเมียร์ลีกนะครับ <laughs> มาถึงแล้วก็ เปิดหน้าเข้าแรกนะครับแล้วก็หน้าแหก ก็เรียบร้อยนะครับข้อดีก็คือ แม้ว่าจะเป็นคาราบักกันแล้วแต่นะมันก็ทำให้ เรียก ความมั่นใจให้กับ นักเตะของหงแดงเราไม่ว่าจะเป็นแนวรุก แนวรับ อะไรเงี้ยแล้วเป็นเกมที่แบบว่า คลีนชีทแล้วยิงไปถึง6ประตูนะแล้วก็ต้องแบบภูมิใจกับมันหน่อย แม้ว่า จะเป็น คาราบักจากอาเซอร์ไบจาน นะก็เอาภูมิใจให้เขาหน่อย ต่อมาครับ ArneSlot <laughs> หลังเกมเขาออกมาให้สัมภาษณ์ ประมาณว่า เราก็ต้องแบบ พอใจกับผลที่ ผ่านเข้ารอบ16ทีม เราจะต้อง ไปให้มันไกลกว่านี้เราจะต้อง มีหน้ามีหลังให้มันแน่นกว่านี้อารมณ์เหมือนแบบว่าอยากจะขอ <laughs> อะไรประมาณนี้นะแต่ทีนี้ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกเฮ้ยอะไรวะต่อมเอมันทำงาน เขาไปพูดถึง การตกรอบ ยูโรปาลีกที่เจอกับอตาลันตาเมื่อ2ปีที่แล้วก็คือเป็นยุคของเจนคล็อป ผมก็อันนี้ผมไม่เข้าใจเว้ยผมไม่เข้าใจว่า มันเกี่ยวอะไรกัน ใช่ไหม เพราะว่า ไอตอนยูโรปาลีกเนี่ย ลิเวอร์พูลก็เข้ารอบแบบของคล็อปเนี่ยก็เข้ารอบ ไม่ได้ตกรอบแบ่งกลุ่มไง ก็เข้ารอบไง แล้วทำไม พี่โหน่งเนี่ยมึงไม่พูดถึง ฤดูกาลที่แล้วที่มึงแพ้เปเอสเชล่ะ แต่ก่อนเกมมึงพูดถึง ก่อนหน้านั้นมึงพูดถึงเปเอสเชเปเอสเชเปเอสเช แบบเหมือนคนธาตุไฟเข้าแทรกอะ ลมปานแตกซ่าแล้วตอนเนี้ย คือเริ่มหลอนแล้ว อยู่ๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาไปโยงอตาลันต้ามาเพื่ออะไร คือ ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วพี่โหน่งไม่ใช่แล้วก็ ยินดีกับ 6-0 ยินดีกับชัยชนะ ยินดีกับการเข้ารอบนะครับ เราเด็กหงอยู่แล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย แม่มันน่าเสียดายเว้ยทำไมมึงไม่คาบ้านไปว่าอะไรเงี้ย ผมบอกเลยไอ้เกมในยูฟ่าเนี่ย มันไม่มีผล จะชนะแพ้เนี่ยมันไม่มีผล เกมที่จะส่งผลกับ ชีวิตการทำงานของ ArneSlot มากที่สุดก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เท่านั้น เพราะฉะนั้น ขอให้โชคดีกับวันที่เจอกับสาริกาดงนิวคาสเซิลแล้วกันนะครับพี่โหน่ง You will never walk alone.